พระคาถา อิติปิโสแปดทิศ ยันเกราะเพชร สวดคุ้มครองป้องกันภัยรอบด้าน อัญเชิญมาล้อมรอบครอบดวงชะตา สุดยอดแห่งพุทธานุภาพ จากตำราของพระร่วง อานุภาพมาก พุทธคุณด้วยพลังของพระพุทธเจ้า สร้างเกาะเพชรด้วยอิติปิโสแปดทิศ เป็นพระคาถาเกาะเพชรของพระพุทธเจ้า คุ้มครองป้องกันภัยร้อยแปดประการ มันสวดภาวนาทุกเช้าค่ำ เอาเถิดจะเกิดผลดีนักแล พระคาถาว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิระชาคตะระสา อิหังจะโตโรทินัง สัมระโลปุสัตพุทธ โสมานะกริถาโท พะสัมสัมวิสะเทภะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโน อะมะมะวา อวิสานุสานุติ อิระชาคตะระสา อิหังจะโตโรทินัง สัมระโลปุสัตพุทธ โสมานะกริถาโท พะสัมสัมวิสะเทภะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโน อะมะมะวา อวิสานุสานุติ อิระชาคตะระสา อิหังจะโตโรทินัง สัมระโลปุสัตพุทธ โสมานะกริถาโท พะสัมสัมวิสะเทภะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโน อะมะมะวา อวิสานุสานุติ อิระชาคตะระสา อิหังจะโตโรทินัง สัมระโลปุสัตพุทธ โสมานะกริถาโท พะสัมสัมวิสะเทภะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโน อะมะมะวา อวิสานุสานุติ อิระชาคตะระสา อิหังจะโตโรทินัง สัมระโลปุสัตพุทธ โสมานะกริถาโท พระสัมสัมวิสะเทภะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโน อะมะมะวา อวิสานุสานุติ อิระชาคตะระสาอิหังจะโตโรทินัง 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 สัมระโลปุสัตพุทธ โสมานะกริถาโท พระสัมสัมวิสะเทภะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ วาโทโน อะมะมะวา อวิสานุสานุติ